เป็นลูกเนาะดำๆนี่เป็นลูกเลยพี่น้อง อืมบีบมะนาวใส่ นี่ นี่มาท่านผู้ชมนี่ ราดน้ำเจียวเลย อืม สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดจุกขูทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง BAO LEUM Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ BAO LEUM จะพามากิน ไข่ลูกพี่น้องไข่ลูกเนาะนี่ เกิดว่าไก่ไข่หยังวะไข่ฮ้างฮังบ่เนาะ ล้างหั่งพี่น้องนี่ เห็นบ่ท่านผู้ชมพี่น้องนี่ มีลูกข้างในพี่น้องตัวนี้คือปอกเปลือกแล้วพี่น้องนี่เนาะ นี่ ปอกเปลือกแล้วพี่น้องนี่เนาะ ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ก็ยังพันได้ปอกพี่น้องสี่หน่วย ตัวปอกแล้วประมาณสิบเอ็ดหน่วยพี่น้องสิบเอ็ดหน่วยนะรวมหมดสิบห้าหน่วยพี่น้อง ผักของเราก็จะมีตามที่เห็นในพี่น้องนี่เนาะ นี่คือผักแพรวพี่น้องผักแพรวเนาะเพิ่นว่ากินกับไข่ลูกผักแพรวสิแซ่บอีดีเนาะพี่น้อง ส่วนนี้เนาะมักแตงพี่น้อง อันนี้มะนาวเนาะเพิ่นสิลองบีบมาใส่เวลากินมันสิแซ่บบ่เพราะว่า ซื้อไข่มาเห็นแม่ค้าแถมมะนาวให้เนาะ ก็เลยแบบ น่าจะบีบกินนะพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยกินไข่ลูกจักเทื่อเนาะแต่โดนแล้วพี่น้องเพราะว่าเคยกินแบบ บ่ได้ซื้อหลายปานนี้นะพี่น้องเคยกินแบบ ในห้างในหยังเวลาลูกมันเบาะหยังมันเหลือแต่แบบนี้แต่มันเบาะเฮามาต้มกินน่ะนะ บ่เคยกินแบบหลายๆแบบนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ว่าหยังหลายพี่น้องกินกันเลยเนาะลองเบิ่งมันสิแซ่บอีหลีบ่พี่น้อง นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราพี่น้อง โอ้หกแล้ว บ่เป็นหยังอยู่ในไข่เนาะมาลองไปเลยพี่น้อง อืมนี่เนาะ คำเดียวแล้วพี่น้องจุ่มเลย อืมเห็นบ่พี่น้อง โอ้ คำแรก อืม อืม ฟินฟิน อืม ลองเรียกผักแพรวเนาะ อืม อืม นึบนึบมันพี่น้องมันมันมันหอม อืม อืม ผักชีลาว สุดยอดพี่น้อง หมูจะกินไปเลยบ่เนาะสิบห้าหน่วยพี่น้องสิบห้าหน่วยเนาะ อืม หน่วยที่สอง อืม เต็มปากเต็มคำเลยเนาะอืม อืม ผักแพรวยับเนี่ย อืม อืม เรามามะนาวบีบใส่ไปเนาะ มาเด้อ มานี่เนาะ อืม อืมมีคนนะพี่น้องเห็นบ่เป็นลูกเนาะดำๆนี่เป็นลูกเลยพี่น้อง อืมบีบมะนาวใส่ นี่ นี่มาท่านผู้ชมนี่ ราดน้ำเจียวเลย อืม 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 โอ้คักๆพี่น้องแซ่บอีหลี อืม เห็นไหมนี่ใส่น้ำจิ้มพี่น้อง อืม ยังไงนี่ปอก อืม นี่บีบมะนาวใส่แก่ข้าวพี่น้อง เห็นปะ คันข้าวนะครับบีบนี่ใส่มันก็เศร้า อืม ราดใส่ อืม อืม หน่อย อืม มะนาวบีบคักเลยพี่น้อง แบบส้มๆ อืม มะนาวราดใส่เลย อืม อืม มาท่านผู้ชม อืม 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 ฟินดีดีพี่น้อง อืม มะนาวบีบใส่ ส้มๆ อืม มา หน่วยละคำเลยพี่น้องหน่วยละคำเลยเนาะ ยัดเข้าไป อืม อืม หน่วยละคำคำละหน่วย อืมพี่น้องเว้ย ครั้งแรกได้สิได้กินแบบหลายๆแบบนี้นะ ปกติก็บ่ได้กินแบบนี้เลยพี่น้อง อืม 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 ลองกินตัวบ่ทันได้ปอกพี่น้อง ว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะ สิปอกกันเลยตอนนี้เนาะ อืมเข้ามาพี่น้อง โอ้โหน้ำแตกน้ำแตกเลยโอ้เสียดายเสียดาย น้ำเขาว่าแสบเลยพี่น้อง อืม ประมาณหน้าตาประมาณนี้พี่น้อง เห็นปะ โอ้ อื้อหือก็สิปอกได้ บ่แม่นง่ายเลยพี่น้องกว่าสิปอกได้ เห็นบ่ ลูกมันตัวดำๆเป็นลูกนะพี่น้องอืม คำเดียวเลย อืม อืม มาพี่น้อง ดูมันเนาะ จัดไปพี่น้อง อืม ผักแพรวตาม อืม วันนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง BAO LEUM Channel เด้อ เฮ็ดคลิปตอนต่อไปเนาะ เหลือสองหน่วยพี่น้อง บ่ไหว อยู่เบิดเบิด สิบสามหน่วยซื้อมาสิบห้าหน่วยพี่น้อง กินเบิดผู้เดียวสิบสามหน่วยเลยโอ้